เฮ้วันนี้ค่ะทุกคนก็ตอนนี้ อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ ทา everyday look มาแล้ว ก็ฉะนั้นมันก็จะแบบว่า ไม่ได้ขนาดนั้น แล้วก็ดูทุกคนดูดิ วันนี้มีสิว เดี๋ยวเราจะ ลงไปเตรียมของกันนะฮะ อันนี้ก็ ใส่เข็มขัดแล้ว แล้วก็รอรถตู้
Six and a half hours later.
น่ารักมาก อุ้ยนั่นเพื่อนเราชื่อชิน ไอ้นี่ชื่อเอิร์ธ คนนี้ชื่อเอยแต่เรา เออ เอาไปลง vlog นะ ของเต้เหมือนไม่ใช่ สอบเสร็จแล้วแล้วก็ มาดูดีสวยมากเลยอ่ะ มานั่งกินข้าวแล้วก็จะได้ของขวัญกัน วู้ น่ารักอ่ะ
โอน้อยโอน้อยไหมโอน้อย
อ่ะ
ขาวขาว วนไหมวนใครวนใคร
เออ ให้ต่อเลย
หลับตา
กูพี่ถ่ายเหรอ ถ่ายเก็บไว้ไง แล้วจะไปยังไง
ไอ้เฮียมันให้ของขวัญหรือแม่งมาด่า
อือหือ เย้ ลืมได้แล้ว แกะเลย ให้ของกันก็ได้
เออ
ค่ะ ขอสกิบิดี้กินหน่อยครับ เฮ้ย ตรีเจ้าอริฟราเก โอ้ โอเค
ได้ยัง
ได้แล้ว
ลืมตา
เอ้า เกือบไป นี่
อ๋อ กูฟี่ เอาเอาหลับตาต่อกูฟี่ต้องให้ค่ะ
น่ารักจังเลยขนาดถ่ายกล้องสดยังน่ารักเลยเอ่ยอะ
ได้แล้ว
ลืมตาได้แล้ว
เอ้า อ่ะพวกมึงหลับตาให้หมดเลย
น่ารัก
คุณคุณไหม เออ เอ้ย เอาเรื่องว่ะ อะไรเบล
ไอเบลใส่
เฮ้ยลุ้นแล้วขี้จะแตกแล้ว
เราของเรา
อุ้ย
โอ้ยน่ารักมาก วินเคสสุดๆ คนยังไม่ได้นั่นเลยนะ
ไอ้เฟรมได้ยัง
เดี๋ยว
กูไม่ให้ถุงเลยให้ของ
อ้าว
เอาละเฟรมของได้ของใครนะ
มือหาย อันนี้คือทั้งสอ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 งกล่องเลยเหรอ
ไอ้จ่ามึงแกกัน
เราสอบเสร็จแล้ว เย้ สอบเคมีไปรู้สึกว่าเป็นวิชาที่มั่นใจว่าทำได้มากที่สุดแล้วตั้งแต่สอบมาวันนี้ ในห้องสอบเรา เย้สอบเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะไป ถามว่าลมโรงเรียนแรงขนาดไหน
ยังไม่มา
แรงผมปิว แรงผมปิว ผมปิว ย่อลงมาดิถ่ายกัน
เฮ้ยมันนึงขอจัดผมกัน
มันเห็นปะวะ ตอนนี้ก็มาเดิน เดินวอล์กกัน
แล้วตอนนี้คือเอยหาย
ใช่เพื่อนหายมากันสามคนตอนนี้
ควรไปหาเอยปะ
นำมามือถือ
ไปหา
ควรไปหา
ไอเอยไปไหนแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เอยไปไหน
โอ้ยอยู่นู่น
ไปเดี๋ยวเตรียมขึ้นไปซื้อข้างบน
เอยเดินเอยน่ารักมาก ใช่ไหม ทำไมอ่ะ
อยู่
จริงป่ะเอยรอดเพราะว่าเอยสวยไง
แต่งหน้า
หันมานี่ อันนี้ใกล้มากเหมือนเบบี้เลย ขวาขวาขวา เอช แอนด์ เอ็ม ขวา
full speed
ไม่ดูอ่ะ
อุ้ยเราตามเรื่องนี้อยู่
ใครอะ
เรื่องเอ่มเป็นนางร้ายก็ต้องตายเท่านั้น
เหมือนในเว็บตูนเลยชื่ออะ
ใช่แต่ว่ามันอยู่ใน กาเกามั้ง เป้าหมายเรามันอยู่แถวๆนี้แหละ คนนั้นมันหายไปไหนหมดเนี่ย มันนั่งเหลืองๆเลย มีแต่ฮันสวะ
ปวดท้องเพราะหมาล่า
เฮ้ย ไม่ไหวไปพัก ไม่ต้องพักก็ได้นะ จะมาหาคนนั้น คนนั้นไปไหน ผู้ชายคนนั้นหาย เด็กเหมือนฮาวจัดเล่มนี้มาเล่มหนึ่ง ร้อยหกสิบกว่าบาท
สองอัน
เย้
น่าจะซื้อน่าจะซื้อให้เบอร์รี่ แต่ไม่เป็นไรคิตตี้ก็น่ารัก กูพี่เอาไว้ลง story นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราโดนเบอร์รี่ด่า
คราวนี้ย้ายมาร้านนายอินก็จะได้ซื้อ ชิมิโกกุราชิ ก็มาดูมังงะนิดหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้ไปดูคนนั้นมาไม่มีคนนั้น ก็เลยมาลองหาคนนั้นนะคะ เมื่อกี้ไปดูการ์ดเขาบอกว่าเขาเก็บหมดแล้ว
เย้เราจะมาแกะ อันนี้กัน นี่มันวางปะ นี่จะรีบแกะเพราะว่าเพื่อนต้องรีบกลับบ้านจ๋าต้องลาแล้ว สมาชิกเรา
ตี้ในทีมตาย
กลับไปฮิวเฉยๆ
เออกับไอฮิว
กลับไปฮิวป้อม
ฮิวเออ
แกะคือเราอะ
ไหนอยากได้ตัวไหน
อยากได้ตัวเลยไว้ตัวเนี้ยไอ้ที่มันเป็นตุ่นที่ไม่น่าชอบ สรุปได้ตุ่นเฮ้ย
ตัวอะไร
เหมือนจะได้ตุ่น
ไหน
ใช่ด้วยอะได้ตุ่น
อ้าวกูฟี่ไม่เป็นไร
ไม่อยากได้น้องคนนี้อะ โอ
โอ้โห้
มันมีทุกตัวให้เลือกอะทำไมต้องได้ตุ่นอะอยากได้ชิโร่คุมะ
ไหนชิโร่คุมะ
เนี่ยตัวหน้ากล่องน่ารักอะ
อ๋อน้องหมี
ทำไมได้น้องตุ่น
กัดอีกตัวไหมกูฟี่
มันเสียเวลาเดินไปซื้ออะ แล้วจ๋าต้องไปแล้วอะ
ไม่เป็นไรเรารอได้อย่าเห็นจุง
นี่ มี เนิร์ดกำลังจะนั่งอ่านหนังสือครับ
แต่ไม่ใช่หนังสือ
ไม่ใช่หนังสือเรียนแต่เป็นฆาตกรรมมนุษย์กบกับศพปริศนาเล่มที่สอง นี่ดูจากสีแล้วค่อนข้างจะสวยมากๆไม่พอ จริง ซื้อคุ้มแน่นอนสามร้อยเก้าสิบห้าบาท ตอนนี้เราอยู่ในอินเนาะนั่งกันอยู่ เนื่องจากว่าเกลือจากเมื่อกี้ก็เลยกำลังนั่งเศร้าแล้วคิดอยู่ว่าเอาไงดี ว่าจะซื้อเพิ่มหรือว่า จะยังไงเพราะว่าถ้าหากซื้อก็คือการันตีว่าไม่ได้ไอตัวนั้นแน่นอนเพราะมันเป็นตัวจากกล่องเดียวกัน แต่ก็คือกำลังคิดอยู่ว่า
อ้าวใช่เหรอ
ใช่คิดอยู่ว่าจะซื้อดีไหมเพราะว่ามันต้องสามร้อยสามสิบแล้วกว่าจะซื้อต้องเดินจากตรงนี้ไปตรงนู้นแล้วก็ต้องกลับมาเนี่ย
อ้าวมันไม่ได้อยู่ตรงนี้
ไม่ตรงนี้แค่แบบว่าเช็คเฉยๆว่าจ่ายซื้อจากของที่นี่แล้วก็ไปจ่ายแคชเชียร์ตรงนู้น ซึ่งคือแบบมันก็อยากได้อะแต่ว่ามันต้องสามร้อยสามสิบ เดี๋ยวยืมตังค์น้องดีกว่า เย้ เย้
ทุกคนเราตามหาหนุ่มสีใสแว่น
ใครที่เป็นหนุ่มตี๋ใส่แว่นสูงขาวรวยหรือว่าชอบการศึกษา สามารถจีบเพื่อนคนนี้ได้นะคะ สวยมาก น่ารักมาก เสียงก็น่ารักเสียงเหมือนเบบี้เลย แบบถ้าหากขอให้แฟนพูดว่าเบบี้ชอบกินไก่คือได้
ไอจี
ไอจีนะคะ ขอขออ่าน at at l y u i r q n จีบได้นะคนนี้
เหมือนพูดเหมือนจะเอาไปลงที่ไหนสักที่
ใช่ลง YouTube ไง บอกแล้วว่าทำ vlog ลง YouTube ตอนนี้เพื่อนเรากำลังพยายาม พยายามมาก ๆ ในการแกะ ซึ่งแกะให้ไหม วันนี้มา ได้ละ บอกเลยว่าอยู่กับคุฟฟี่ไม่ต้องแกะอะไรเองเพราะว่าคุฟฟี่แกะให้ ฟาร์มเวลมาเยอะแล้ว นี่ครับ ดูสิ ซื้อไม่ซื้อดี เอาจัดมาอีกกล่องเพราะว่าคือ เศร้ามาก <coughs> เสียง โอเค
ได้แน่นอนขอเรียกก่อน
พี่ก็บอก <coughs> เร็วพอแบบหืม ขอให้ได้เพราะว่า เกิดไปแล้วพี่เขา
ถ้าได้ซ้ำอ่ะ
อย่าให้มันเกิด ขอร้อง อันนี้เอยเป็นคนหยิบเลยนะหากซ้ำก็คือเอยต้องเป็นคนรับผิดชอบ แกะไม่ออก คือโดนแม่ตัดเล็บไปแล้วอะ
ลุ้นอ่ะ
สุดๆอะเพราะว่า
ถ้าได้ซ้ำกูฟี่เกลียดเราเลยอะ
เออเลิกคบเอยเลยแล้วก็ไม่ไปเที่ยวด้วยกันอีกแล้ว แล้วก็งานกลุ่มคือไปอยู่กับกลุ่มข้างหลังห้อง ขำเศร้า
ตัวซ้ำเหรอกูฟี่
ทำไมวันนี้ไม่มีดวงเลย
คุยซ้ำเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ซ้ำ มันได้ ทะเล นี่ตัวนี้
ไม่ไม่สวยเลย อันนี้สวย
ทำไมทำไมถึงชีวิตเราเจอแต่อะไรที่แบบ อันสวยๆไม่ได้
เหลืออีกสามอันอ่ะไปซื้อได้
เก้าร้อยเก้าสิบนะ
บอกพี่คะลดให้หน่อย
คือบอกพี่เขาแล้วว่าเอออยากได้ทุกตัวยกเว้นไอ้ตัวนั้น แต่ว่าอันเนี้ยมันก็เป็นอีกอันหนึ่งที่อยากได้ลองลงมา
อยากได้หรือไม่อยากได้นะ
ก็เฉยๆอ่ะแต่ก็คือถ้าหากเลือกได้ก็อยากได้อันที่มันดีๆ แกะไม่ออกด้วย โหเอย
ดวงน่าจะไม่ดีนะ
วันนี้ไม่ได้เลยอ่ะ คือตั้งแต่ของที่แอปให้มาแล้วคือแบบอยากได้อันนี้นะหยิบออกมาก็คือไม่ได้ นั่งแบบนั่งจ่องแต่ก็คือดีใจที่แอปให้เพราะว่าไม่เคยได้แบบ พวกซาริโอ ส่วนอันนี้เป็นหางกุ้งทอด เขาไม่เป็นกันโดนทิ้ง มันเป็นส่วนที่เขาไม่ค่อยกินกันเพราะว่าหางกุ้งมันแข็ง ใช่ น้องถือหอยเลยก็น่ารักอยู่ ก็สีหน้าและเสียงก็ดูตาท่าจะมีความสุขมากกับการได้รับของชิ้นนี้ แต่มันก็สวยอะโอเคพอรับได้ ระหว่างซื้อกล่องสุ่มโปเกมอนกับอันนี้รู้สึกว่าโปเกมอนจะคุ้มกว่า ครับ โอเค ให้อภัยเพราะว่าน้องน่ารัก
โอเครอบไหน
ที่สามละ
ได้แน่นอนอ่ะ
สรุปคือไอคนที่หยิบไปของแรกอะได้ชิโร่
อ่าเปิดมาเปิดมานะแต่ว่าอย่าเพิ่งดูให้เราดูก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวกูฟี่จะเสียใจ
คือเราบอกพี่เขาว่าถ้าหารอบนี้ไม่ได้จะร้องไห้กลางร้านนายอินละ พี่บอกอย่าเพิ่งมาร้องในร้านพี่เขาโอ๊ยแกะฝั่งนี้ไม่ออก
ไปซื้ออีกกล่องถ้าไม่ได้อะถ้าถึงกล่องนั้นไม่ได้พี่เขาคงแบบออกกล่องสุดท้ายให้
คือถ้าจะขนาดนั้นนะไม่มีตังค์กินข้าวแล้วหมายถึงพีทอะ โอ้โห ขนาดแกะยังหด
แกะยากมันหมายถึงความที่แบบเรายากเราแบบได้มายาก
อ่ะ เอ้ยอ่ะ
มันต้องเป็นสีอะไร
โห ต้องเป็นสีเขียวสีชมพูสีฟ้า ถ้าสีม่วงปุ๊บ ทำไมอ่ะ รู้แล้วเหรอ เป็นไงทำไมหน้างั้นน่ะ นิดนึง มันดีไหม
ไม่รู้ว่ากูฟี่อยากได้หรือเปล่า
อุ้ย
สีชมพูใช่ไหม
โล่งใจ ตัวนี้อยากได้ ได้แล้ว ในที่สุด
สักทีหนึ่ง
คือแบบท่องไว้ว่าถ้าไม่ใช่เนโกะใช่ไหมก็เป็นชิโรคุมะไม่ก็โทกาเกะคือโอเคเพราะว่า
กูฟี่
คือชุดเขาสวยอะ
เราไปซื้อบ้างไหมอันหนึ่งอ่ะ
เอาเลย <laughs> อีกนิดนึงก็เหมาร้านแล้ว
หาอยู่
อุ้ยนี่ไงคือเราอะชอบย่าคุณย่าน่ารักมาก มันเป็นตอนเอดังโงะดีกว่าดอกไม้อะภาคเนี้ย น่าจะใช่ เราได้มาแล้วนะเป็นเนโกะ ถือดังโงะ ดังโงะดีกว่าดอกไม้เป็นสำนวนที่หมายถึงว่าเอิม คือเหมือนกับ มีของดีอยู่ตรงหน้าแต่เราเลือกสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่คิดว่าดีมากกว่า เช่นสมมติระหว่างเรื่องการติวหนังสือสอบกับเล่นเกม
ค่ะแล้ว
เราเลือกเล่นเกมประมาณนั้นน่ะ น่าจะใช่นะ ต่อมาก็จะเป็นคุณย่าอันนี้ชอบมากชอบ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 โอเคไม่ซื้อเพิ่มละสบายใจ <laughs> เกลือมาตั้งนาน เราก็ใส่เข้าไป คือแขนเสื้อมอมแมมมากอะตอนเนี้ย ผ่านสงครามมาหลาย ปีซื้อใส่ตั้งแต่ปสี่ปห้าตอนนี้ขึ้นมสี่แล้วอะ เป็นเสื้อที่อยู่มานานนับหนึ่งร้อยล้านปี ก็ ดูดิ คือมัน
น่ารักนะ
สวยกว่าอันอื่นเยอะเลยอ่ะคือแบบค่อนข้างภูมิใจที่ได้ตัวนี้ สวยมากใช่ไหมแล้วดูอันอีกสองอันนั้นดิ
ถ้าเราหยิบอันนี้มาตั้งแต่แรก
เออก็น่าจะได้ตั้งนานแล้ว ไอ้กล่องข้างหน้าก็ไม่ได้หยิบด้วยนะก็คือไม่รู้ว่าได้อะไรซึ่งทีแรกก็จะหยิบกล่องข้างหน้าก่อนบางทีมันอาจจะออกอันที่มันดีกว่านี้ก็ได้ แต่ไปเลือกไอ้กล่องข้างหลังซึ่งมันได้ไอ้เพชรนั่นอ่ะ คือเราก็ได้นี้แล้วไม่แก่แล้วเย้ไม่เกลือแล้ว นี่ป๊าป๊ามารับแล้วก็น้องสวยมากดูดิที่เราไปใส่วอล์ก ตรงนี้
ตอนนี้ก็แยกกลับบ้านกันมาแล้วเนาะก็น่าจะปิดจบแค่นี้นะ ถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย อย่าทำอีก <laughs> ขอบคุณค่ะ